สวัสดีครับพบกับผมช่องบุญเมืองสารงามนะครับ
ทำยังไงให้สูหดนี้
วันนี้พามาดูพายสมนึกนะครับ
เป็นอยู่
อย่างสวยตัวนี้ งาอย่างยาวเลยนี่ อยู่กับเราบรรยากาศเย็นๆนะครับเนี่ย
ส่งไฟด้วย
กำลังตกมันเลยนี่ ตัวนี้อายุเท่าไหร่หน้าเนี่ย
40 ตัวแล้ว
ประมาณ40ปลายๆนะครับเนี่ย พายสมนึก
ยืนท่างามเลย
สวยครับสวยนะตัวนี้สวยนะ ตัวนี้เฮ็ดนังได้แน่หน้านี่ เฮ็ดนังได้แน่นี่
เห็นไหม ที่แขกก็
สวัสดีเป็นวะนี่
วันนี้บ่เป็นเนาะ
สวัสดีว่าเป็น
เป็นอยู่แต่บ่ได้หัด
อุ้มแขกอุ้มยังได้โยนวะ
เนาะ
อุ้มแขกนี่ได้โยนวะนี่
เข้าได้แล้ว เข้า มีการ
อุ้มได้นะครับอุ้มแขกได้นะ
เฮ็ดแล้วมันหยุดงานมาดนหรอก
ตกงานครับตกงานหมดเลย
นิ่งมานี่มันโหดได้หนึ่ง
ทั้งสวนเลยนี่
มันจะ รับประกัน
ตัวนี้ก็นิสัยดีอยู่นะครับ นิสัยดีอยู่นะ
ใจดีไม่เคยด่าว่าใคร
<laughs>
ที่ด้วย ว่าตรงนี้ใจดีไม่เคยด่าว่าใคร
สูงครับสูง
ลงยูทูบต้องบอกจริงๆนะ เข้ายูทูบ
ถ้าใครอยากมาเยี่ยมพายสมนึกนะครับมาได้นะครับ
เอาเบียร์มาเยอะๆ
<laughs> เข้าใกล้ไม่ได้กำลังตกมันเลยนี่
ใครจะหายแล้วบอกว่านี่
ใกล้จะหายนะครับ ตกได้จักเดือนแล้วนะ
ลองดู
ตกได้2 เดือนแล้วนะครับ ใกล้จะหายเลยเห็นไหม ตรงที่กระหมับมันนะ
มันหายแล้วรอแต่ลูกค้ามา
ใกล้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้เลยอันตราย
พูดยังไงดิ ที่เขาทองเรียกมันยากจะพ่อมันได้จะถึงอะไร
ดูพาไปดูทาง ข้างๆเด้อไปนี่
เฮ้ยทางใดมันชัดมันยังกับหันเอา
หันตามเลยครับนี่หันตามเลย
คุณยาเอายาโยนให้มัน เอายาโยนให้
เดี๋ยวไปเอาต้นสับปะรดก่อนนะครับ โยนให้ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่คอมเมนต์ หรือมาพูดคุยด้วย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเพื่อมาเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับ ก็ขอขอบคุณครับ